รุย
สวัสดีครับ MultiCamp2010
ครับ ครับ
ช่วงแนะนำไม่ใช่แนะนำสิเฮียความรู้คู่มีด
แนะนำเลยเว้ย ความรู้นั่นเลยไงสองขวดเริ่มเพี้ยน
ช่วง Packaging
Packaging พิงเกแจ็ค
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
Packaging จะมากับคนที่กลัวมีดก๊อป
นั่นไง
มันมาด้วยกัน
เออ
ถูกไหมคนกลัวก๊อปกลัวหมดเลย
อืม
เฮ้ยพี่ทำไมไม่เหมือนเพื่อนวะทำไมมันเป็นแพ็คพลาสติกมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
อ่า
ทีนี้ต้องมาดูก่อนว่า แบรนด์เขาออกแบบมาเนี่ย
อืม
ต้องดูยี่ห้อเลยนะ
อืม
เอา Spyderco ก่อน
อืม
Spyderco ไม่เคยออกแบบแพ็คที่เป็นซีลพลาสติกอย่างนี้
อืม
มันไม่เคยมี
อืม
มันไม่ทำ
มันจะเป็นกล่องมาแต่ว่ากล่องอาจจะมีเปลี่ยนสี
มันจะเป็นกล่องมาอย่างนี้ จะเล็ก จะใหญ่อาจจะมีกล่องเปลี่ยนสีกล่องเปลี่ยนสีกันจะอยู่ที่ปีการผลิตแต่ปัจจุบันกล่องสีนี้
เออ อ่า อืม
Benchmade มีกล่องดำกล่องฟ้า
Benchmade ไอ้ที่เป็นขวดขวดข้างบนนี่เหรอครับพี่ Benchmade
เอาไม่ใช่ครับพี่อันนี้เป็นกระดาษ
อ๋อครับ ครับผม
มีกล่องดำกล่องฟ้าก็เป็น blue card black card ปีนี้เขาเปลี่ยนเป็นกล่องสไตล์นี้หมดแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเจอเอาพี่กล่องไม่เป็นกล่องเก่า
อ่า
กล่องใหม่เป็นอย่างนี้มันก็เปลี่ยนของมัน
ไม่แล้วคำว่ากล่องสไตล์นี้คุณเพิ่มมากล่องสไตล์นี้ใช่ไหมคุณยืนถือเทียบกับ Spyderco ดิ
ปั๊บนี่กล่องสไลด์
อ่า ผมอยู่วงการ packaging มาด้วย
ครับผมวัตแซป
ไอ้นี่เป็นกล่องฝาครอบ Benchmade เป็นกล่องฝาครอบกระดาษแข็ง
กล่องฝาครอบ ครับผม
ไอ้นี่เป็นกล่องสไลด์
ปั๊บ
เป็นฝาสวม บางยี่ห้อจะอย่างนี้
กล่องงัด
Leatherman เป็นกล่องฝาเปิด
กล่องฝาเปิด
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม
ก็จะได้รู้ถ้าเกิดอยู่ๆคุณไปเจอ Benchmade กล่องฝาเปิด เอ้ยเอะใจไว้นิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถูกไหม
อืม
ทีนี้เอ้าแล้วจะรู้ได้ยังไงวะ ไม่ได้ทำฟอรัมนะไม่ได้ทำแบบอะไรต้องถามดูอ่ะถามร้านที่เขามั่นใจเราจะบอกได้คือคนเห็นมันดูพระเครื่องอ่ะแบบ
เออ เออ อืม
ก๊อปรู้เลยเพราะเขาเห็นทุกวัน
จับรู้เลยเออ
อะไรจับจะรู้เลยอะไรเงี้ย กล่องอย่างเงี้ยเป็นกล่องแบบถูก
อืม
คือถ้าพวกก๊อปนะเขาจะนิยมทำกล่องอย่างนี้แม้แต่กล่องมันต้องดูมันถูกที่สุด
ต้นทุนมันถูก กระดาษมันบาง
ในกรณีที่มันก๊อปนะ
เออ
ในกรณีที่มันก๊อปทีนี้ Cold Steel มีอะไร Cold Steel เปลี่ยน packaging มาเป็นอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวเพื่อนๆไปเห็นเอา packaging ใหม่ให้ดู
นี่คือของเก่านี่คือของใหม่ นะครับ
ตัวนี้อะไรวะ Tiger
Tiger Claw
เออ
นะครับผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปกี่รุ่นแต่ที่รู้นี่กล่องเก่ากล่องใหม่ไม่รู้ AK47 รุ่นใหม่จะเปลี่ยนกล่องหรือยัง
เออ เออ กำลังจะมาบอกว่า
ของแท้ทั้งคู่
อยู่ๆ ใครไปเจอกล่องนี้อย่าเพิ่งตกใจนี่กล่องใหม่เออ
อย่าเพิ่งตกใจนี่คือกล่องใหม่
แล้วกล่องใหม่มี2 layer ด้วยนะคุณดูที่ตัว layer
นะครับมันก็อลังการหน่อย
เงาเงามันๆหน่อยนะเออ
เงามันๆหน่อยมาดู Leatherman บ้าง Leatherman มันมีเป็นกล่องกระดาษกับซีลพลาสติก
Leatherman อืม อืม
เอ้าพี่แล้วเขาจะทำซีลสองอย่างเพี้ยนะครับ
อืม
มันโค้ดเดียวกันนะแต่บางร้านเขาพื้นที่น้อยไงเขาเน้นพื้นที่แนวสูงไง
อืม อืม อืม
มันแขวนได้ถาพวกนี้ใส่ในตู้
อืม้ อืม
หรือเก็บสต็อกมันง่ายมันเป็นกล่องมันเรียงง่ายในตู้มันง่ายกว่าถูกไหมมันเหตุผลของการตลาด
อืม อืม อืมอืม เอาคุณมามหากาพย์เลยดีกว่ามหากาพย์ packaging เลย
Gerber เนี่ย
อืม
มีก๊อปเยอะมากในบ้านเราเยอะแบบเยอะเยอะจริงๆนะ
อืม
คนเคยเห็นจะรู้
เพื่อนลองตามดูนะเราเคยมีคลิปน่าจะเป็นปีแล้วนะที่เราเคยให้ดูเรื่อง packaging ของ Gerber ดูเรื่องงานปริ้น
งานปริ้น
เรื่องสีเรื่องความคมชัดเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีคนถ่ายรูปมาให้ดู บางทีเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเออ
ทีนี้วิธีดูง่ายสุดที่เราสรุปกันมาแล้วคือดูที่ร้าน
อืม
ร้านนี้มั่นใจได้เปล่า
อืม
ถ้ามั่นใจได้มันคงแท้ล่ะ
อืม
นะครับแต่ว่ามันบางทีมันก็ reprint มาใหม่
อืม
เป็นรูปไอ้หล่อนี้มั่งเป็นอะไรบ้าง
อืม มันกลับมาแล้วนะรู้สึกมันจะหมดตังค์อะมันกลับมาอยู่ใน
นะครับ
UBC อีกแล้ว
กลับมาอะไรอย่าง
เออไบกิวกลับมาแล้ว
เอ้าพี่แล้วพันกว่าบาท Gerber เฮ้ยแท้เพราะ
อืม
Gerber มันไม่ได้แพงขนาดนั้น
อืม
Gerber มันเป็นมีดราคาไม่แพง
อืม
1,390อย่างเงี้ย
อืม
บ้าไปแล้วพี่พันกว่าบาทืเล่มขนาดนี้จริงๆ
อ ม อืม
คุณไปดูราคาในเว็บสิ
อืม
มันจะเขียนเป็นดอลลาร์
อืม
ประมาณนี้แหละบวกลบนิดหน่อย
เออ
แล้วของก๊อปล่ะพี่
เพิ่มเติมว่าใครไปดูในเว็บนะเว้ยดูใน Amazon ดูใน eBay
ไปดูเว็บหลัก
ราคามันเขียนเป็นดอลลาร์มันอาจจะถูกกว่าราคาในไทยเยอะเลยนะ มึง include ค่าส่งเข้าไปยัง บวกค่าส่งเข้าไปหรือยัง
ลองกดเข้าไปดูก่อน
กดเข้าไปส่งดูก็ไปดูนะเออบวกค่านู่นค่านี่ค่านั่นมาทะลุเพดานบินเลยนะเอออ้าวต่อ
เดี๋ยวบวกค่านั่นค่านี่ ค่าฟงค่าฟรีอะไรเยอะแยะหมด ว่ากันไป นะครับ Gerber เนี่ยให้ระวังให้ดูที่ร้านก่อน
เออ
นะครับว่าร้านนี้อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ว่าไม่แน่ถ้าไม่แน่ใจก็ลองมาถามดูแล้วกัน
เออ
และคำตอบที่เราจะตอบก็คือว่า ลองดูที่ร้านดูที่แน่ใจครับ
ไม่วิธีการแรกนะ
เราไม่ชัดเจนขนาด
วิธีการแรกนะ ไม่ได้กวนตีนร้านนะถามเขาตรงๆอ่ะบางร้านเขาก็บอกคุณตรงๆนะผมบอกจริงๆบางร้านเขาก็นิสัยดีนิสัยดีคือผมถือว่าเป็นไม่รู้นะใครจะคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับร้านพวกนี้ผมถือว่าเป็นร้านที่มีที่ดีอ่ะบอกลูกค้าตรงๆก๊อปก็คือก๊อป
บอกไปเลย
แท้ก็คือแท้บอกกันตรงๆเออไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเออ
ยกเว้นแต่ว่าบางทีเขาไม่รู้จริงๆนี่ก็ไม่รู้คือไอ้รับเข้ามานี่นั่นมีไม่กี่ชิ้นไม่รู้อันนี้
เออ เออเออ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
พอตามนั้น
ทีเนี้ยที่อยากจะฝากโน้ตเรื่องของ Gerber ก็คือว่าหน้าตามันมีเยอะมากมันมีเยอะกว่านี้อีกนะ
มันมีเยอะ
เออ
คุณลองดูในตลาดเยอะๆ
เออคุณดูเว็บอะไรเยอะๆหน้าตามีเยอะมากแล้ว
แต่ที่รู้คืองานพิมพ์ดูบ่อยๆจะรู้งานพิมพ์
อืม อืม
งานพิมพ์มันจะซีดกว่าไอ้เหี้ยนี่จะไม่หล่ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออสิวจะไม่เห็นอย่างเงี้ย
สิวจะไม่เห็นมันจะไม่มีแบบ packaging แบบ
เออ
secondary แปะอะไรเพิ่มอะไรเงี้ย
รูปมันมีเยอะมากแต่ตอนเนี้ยเราพยายามจะ classify ว่าถ้าสมมติรูปรุ่นนี้สมมติว่าเป็นรุ่นนี้ เป็น compact
อันนี้แพ็คอื่นก็มี
มีรูปอื่นอีกไหมที่เป็นของแท้อะไรเงี้ยเราพยายามจะรวบรวมให้ดูเออพยายามจะรวบรวมและหามาให้ดูกันอยู่นะ
พยายามจะหามาให้ อะไรประมาณนั้น
จ้ะ
ก็คือเป็นอุทาหรณ์
กูว่าแล้วมันต้องมีมุกนี้
เอาไว้ดูแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะถามเขาตรงๆอ่ะถ้าไม่แน่ใจถาม
เออเออ
สิ่งที่คุณจะได้จากคำตอบเอามาสกัดต่อ
นั่น
สำเนา
อืม
mirror อ๋อก๊อป
เออเกรดเอ
อะไรสักอย่างอ่ะที่มันว่าอ๋อน้องแท้
เอองานเกรดเอ เออ
อะไรที่ไม่ตอบว่าแท้ก๊อป
เออแล้วพลิกดูข้างหลังมีติด
อะไรเงี้ย
warning ด้วยนะระวังของแท้เลียนแบบ
โอเคไหม
<laughs>
เอ้ยน้องสำเนาให้น้อง mirror เอ๊ะเออะไรเงี้ยอ๋อก๊อป
เออ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้
เออ
ขอบคุณครับ